ผู้กำกับใช่ไหมครับทีนี้ระยะเวลาตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีกว่าๆเกือบ สิบสาม ปีที่ทำนาดาวบางกอกมันเด็กๆหลายๆคนเริ่มเติบโตแล้วก็มีความแข็งแรงนักน้องๆนักแสดงครับเติบโตแล้วก็แข็งแรงแล้วก็พี่รู้สึกว่ามันมันอาจจะถึงจุดที่เขาแบบว่า อ่าเราไม่ควรจะต้องมามีอ่าเขาเรียกอะไร แต่ละคนอยาก น้องๆแต่ละคนล้วนล้วนล้วนอยากมีสิ่งที่ตัวเองอยากทำในแบบของตัวเองแล้วก็แล้วก็หลายๆคนก็จริงๆถ้าถามพี่ก็เหมือนกับลูกๆเราที่เขาเรียนจบมหาลัยแล้วเขาแบบ เขาอยากทำงานเขาอยากมีชีวิตที่เป็นอะไรก็ตามแล้วก็ ก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่พอมาถามพอจริงๆในในฝั่งพี่ๆผู้ใหญ่ก็มานั่งคุยกันว่าเอ๊ะอ่าอย่างพี่พี่บอมพี่ปิงต่างคนต่างก็มีความชอบหรือความสนใจที่ ที่ใหม่ๆแล้วกันฮะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องการการบทความสนุกกับสิ่งเก่าแต่เป็นเรื่องว่าเฮ้ยเรามีเรามีสิ่งที่สนใจใหม่ความสนุกใหม่ที่เราอยากจะลองไปต่อกันเหมือนกับน้องๆนักแสดงเก่าเหมือนกันเลยก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเราก็คลี่คลายอันเก่าแล้วเราก็ไปเริ่มสร้างสิ่งใหม่ๆของตัวเองกันโดยที่ในการสร้างสิ่งใหม่ๆนั้นนะจริงๆเราก็ยังทำงานแจมกันอยู่ในหลายๆ part ในเบื้องหลังก็เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตจะได้เห็นว่าโปรเจกต์ที่พวกเราได้แจมแจมกับน้องๆหรือแจมแจมกับ น้องๆที่เป็นนักแสดงที่เราเคยทำงานด้วยแล้วก็หรือแม้กระทั่งว่าน้องๆที่เคยทำงานเป็นพนักงานหรือฟรีแลนซ์ของเราในในอนาคตครับก็เลยเป็นที่มาของการว่าใน part นี้วันนี้พี่กับพี่ปิงก็เลยจะมาแนะนำ บริษัทใหม่ของพวกเราที่ส่วนตัวพี่เองอ่ะพี่โฟกัสงานของ part ศิลปินที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปินไอดอลครับแล้วก็พี่ปิงยังโฟกัสทางด้าน part production เหมือนเดิมครับ
บริษัทในเครือมันมีอะไรยังไงบ้างอธิบายอีกที
ครับ
ทาดานี่คือเป็นเป็นบริษัทแม่ใช่ไหม
ทาดาเป็นบริษัทแม่ครับก็คืออย่างที่บอกว่าทาดาเป็นที่มาจากว่าเหมือนมามาจากเสียงที่ว่าเราบอกว่าทาดาก็คือความรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรเสร็จแล้วเราแบบเราอยากจะเปิดตัวหรือเราอยากจะภูมิใจนำเสนออะไรกับกับใครอะไรก็ตามเนี้ยตอนที่เราคิดชื่อนี้มีน้องๆมาเสนอชื่อนี้เราเราชอบเพราะว่าพอเป็นบริษัทแม่เดี๋ยวจริงๆในในบริษัทเล็กๆของเราหรือลูกๆของเราเนี่ยก็จะมีงานต่างๆที่มันแตกต่างกันไปมีทั้งศิลปินมีทั้ง production วันหนึ่งก็อาจจะกลับมามีนักแสดงก็ได้ในอนาคตหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจหรือแบบอาจจะมีงานอื่นๆที่ที่ตามมาเราก็รู้สึกว่าถ้าบริษัทแม่มีชื่อว่าเราตั้งใจทำงานแบบแล้วแล้วพอเราตั้งใจทำงานแล้วเราอยากภูมิใจนำเสนอมันก็เลยรู้สึกว่ามันลงตัวกันที่เราจะชื่อทาดาเอนเตอร์เทนเมนต์ครับครับ
แล้วบริษัทลูกมีอะไรบ้างคะ
ในในเครือ
บริษัทลูกจริงๆในฝั่งที่ตัวตัวพี่ดูแลก็คือเราจะมี ซันเรย์ มิวสิค ที่เป็นบริษัทที่ดูแลศิลปินผู้ชายครับแล้วก็ ไอรีแลบจะเป็นบริษัทที่ดูแลศิลปินผู้หญิงที่ต้องแยกเป็นผู้ชายผู้หญิงเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราทำงานในการดูแลน้องๆนักแสดงที่ผ่านมาเราคิดว่าวิธีการดูแลน้องๆแล้วกันว่าน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายมีการดูแลที่ค่อนข้างแตกต่างกันไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันซึ่งพี่คิดว่าถ้าพนักงานหรือคนที่ทำงานกับน้องอ่ะมีความโฟกัสหรือเหมาะสมเหมือนเหมือนเข้ามารู้เลยว่าจะต้องมาทำงานกับศิลปินที่เป็นกลุ่มแบบไหนพี่ว่ามันดูได้โฟกัสกว่ามันดูเหมาะสมกว่าก็เลยเป็นที่มาของการ ให้มีสองบริษัทที่ดูแลศิลปินทั้งผู้ชายผู้หญิงแยกกันไปครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานจริงการทำงานเราจะทำงานร่วมกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อีกหนึ่งอันคือห้าคูณหกเฮาส์
ครับ ใช่ครับจริง
ก็ครับอ่ะพี่กระ
ก็เป็นเป็นเรื่องว่าจริงๆพี่ปิงก็ยังหลงไหลในการทำคอนเทนต์อยู่แล้วก็ส่วนตัวพี่เองจริงๆพี่ก็ยังจริงๆถามว่าพอโตเราโตมาจากการเป็นผู้กำกับเราก็ยังอยากทำงานกำกับอยู่แต่ว่าแค่ว่า วันนี้เราอยากโฟกัสในการ ทำงานศิลปินก็ พอพี่ปิงบอกว่าตัวเองยังอยากทำงาน production หรือทำงานคอนเทนต์อยู่บอกเฮ้ยพี่ว่าก็ดีเหมือนกันปิงในอนาคตปิงอาจจะมาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วพี่กำกับ <laughs> มามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้พี่บ้างเพราะว่าพี่อาจจะไม่มีแรงไปนั่ง set up สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่มีเวลาไปโฟกัสแต่ว่าจริงๆไอ้ความรู้สึกในการอยากกำกับแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเรามีเรื่องอยากเล่าเราก็อาจจะบอกพี่ปิงมา produce ให้พี่หน่อยดิแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวพี่จะขอลงไปกำกับเลยก็เลยเป็นที่มาว่าพี่ปิงเลยเปิด house นี้ขึ้นมาครับ
แสดงว่าทาดานี่ยังคงจะปั้นศิลปินนักแสดงอะไรออกมาเหมือนเดิมไหมคะอย่างคนก็ยังไปลิงก์กับนาดาวอยู่ยังยังทำในคอนเทนต์แบบนั้นอยู่ไหมคะ
หรือว่าเป็นแค่ไอดอล
จริงๆถ้าถ้าพูดถึงความชัดเจนในวันนี้ในสิ่งที่พี่โฟกัสอยู่จริงๆคือศิลปินไอดอลเป็นหลักครับ
อืม เน้นคำว่าไอดอลเลย
นัก ใช่ครับนักนักแสดงถ้าถ้าจะมีบริษัทดูแลนักแสดงเกิดขึ้นในอนาคตก็อาจจะเป็นเราได้เจอพูดคุยกับน้องๆบางคนที่เขารู้สึกเขาอยากทำสิ่งนี้แล้วเราเราอยากมาแจมกับเราแล้วเราก็ลงไปร่วมทำกันกับเขาแล้วก็ น้องคนนั้นก็อาจจะมาเป็นคนบริหารหรือ หรือจัดการในสิ่งนั้นตัวพี่เองอาจจะไม่ได้ลงไปโฟกัสสิ่งนั้นครับ
คือปั้นเพื่อมาเป็นในทางสายดนตรีอย่างเดียวถูกไหมคะ
อืม อันที่พี่โฟกัสอยู่ใช่ไหมฮะจริงๆทาดาจะมีคิดว่าในอนาคตอาจจะมีบริษัทลูกที่เติบโตขึ้นทำงานหลากหลายแต่ตัวพี่เองอ่ะตอนนี้คือโฟกัสซันเลกับไอรีแลบคือศิลปินที่เป็นไอดอลเท่านั้นครับตอนนี้
อ่า งั้นอยากรู้ค่ะพอเราตั้งใจที่จะปลุกปั้นศิลปินที่เป็นไอดอลอยากรู้ไอดอลของ พี่ย้งเนี่ยมีภาพยังไงแล้วมันจะแตกต่างตอนนี้ต้องเข้าใจว่าไอดอลในเมืองไทยมันเยอะตลาดมันกว้าง
ครับ
ของเรามันจะแตกต่างยังไง
คือเอ่อเอาของพี่แล้วกันนะพี่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆไอดอลในความหมายของของของคนทำงานส่วนใหญ่คนอื่นๆเขาเป็นยังไงแต่ว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าศิลปินไอดอลคือศิลปินต้องมีที่ต้องมีการ grooming หมายถึงว่าต้องมีการ grooming เขาอะหมายถึงว่าเราเราจะต้องช่วยช่วยกันทำให้เขามีภาพลักษณ์ที่ดีทำให้เขามีความสามารถที่ดีแล้วก็ ที่ผ่านมาก็คือได้ได้ได้ลองติดตามศิลปินไอดอลต่างประเทศแล้วก็ค้นพบว่าชื่นชอบในมาตรฐานเขาแล้วกัน คือเราไม่ได้อยากเป็นศิลปิน ในในในการทำงานเพลงแบบนั้นนะแต่ว่าเราชื่นชอบในมาตรฐานแบบนั้นนะว่า มันน่าสนุกดีถ้าเกิดว่าวันนี้เราจะลงมาทำงานศิลปิน T-Pop ไทยของเราแล้วแล้ว ทำให้ได้ไปถึงมาตรฐานนั้นมันเป็นความท้าทายใหม่ของเราแล้วกันเหมือนตอนเราทำหนังทำซีรีส์อะว่าพอเราทำหนังซีรีส์เรารู้สึกว่าเราเห็นงานคอนเทนต์เมืองนอกแล้วรู้สึกว่ามันมีมันมีมาตรฐานอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกสนุกที่จะท้าทายตัวเองในการลงไปทำให้ถึงมาตรฐานนั้นวันนี้พี่ว่าสำหรับพี่ก็คือการลงมาทำศิลปินไอดอลอ่ะมันคือเห็นมาตรฐานนั้นแล้วเราอยากไปให้ถึงครับ
Base คือ T-pop ใช่ไหมของเรา
T-pop ครับที่เดี๋ยว T-pop นะฮะแต่ว่าอยากพา
อะไรเป็น
T-pop
ไปเถอะ
Go Inter ครับ
อ๋อ
ครับ
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากจะปั้นแต่เอออยากจะปั้นไอดอลอ่ะพี่
ไอดอลอ่ะเออ
มันเป็นเรื่องเราคือที่ผ่านมาแบบเป็นคนแบบ ไม่ค่อยคือตอนตอนช่วงวัยเด็กเราก็จะกลัวเราก็จะทำงานแต่สิ่งที่เราถนัดและคุ้นเคยเช่นตอนกำกับแฟนฉันเสร็จใหม่ๆก็จะมีคนมาชวนไปทำละครเราก็จะกลัวเราทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งเราเคยลองเปิดประตูบานใหม่ๆแล้วเราค้นพบว่าไอ้ประตูบานใหม่ๆแล้วมันพาเราไปหาประสบการณ์ที่มันตื่นเต้นและสนุกเต็มไปหมดเลยอ่ะวันที่พี่ทำซีรีส์ครั้งแรกวันนึกออกใช่ไหมเวลาเราทำอะไรใหม่ๆหรือพอทำซีรีส์ครั้งแรกปุ๊บวันที่เราลองทำนาดาวมิวสิคครั้งแรกคือประสบการณ์ใหม่ๆนะมันทำให้รู้สึกว่า คือพี่ก็โตแล้วทำงานมาสักพักระยะเวลาหนึ่งแล้วเวลาทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมเราจะรู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นกับงานที่เราทำแต่พอเวลาเราลงไปทำอะไรใหม่ๆเช่นตอนทำฮอร์โมนครั้งแรกตอนทำนาดาวมิวสิคครั้งแรกทำรักติดไซเรนแล้วแล้วแล้วประสบความสำเร็จแบบนั้นมัน มันทำให้อะดรีนาลีนเราหลั่งมันทำให้แบบเรารู้สึกกลับไปเป็นเหมือนตอนที่เราเริ่มต้นทำงานใหม่ๆอีกครั้งแล้วเราสนุกกับมันพี่ว่าตอนนี้ศิลปินไอดอลที่พี่จะทำอ่ะมันทำให้พี่รู้สึกแบบนั้น มันก็เลยทำให้เราอยากลองลงมาทำมันสักตั้งหนึ่งในน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของ ของการทำงานตัวเองแล้วมั้งฮะเดี๋ยวจบวันนี้คงจะเกษียณแล้วครับก็ส่งต่อให้พี่ปิง
อยากรู้นิดนึงค่ะอย่างช่วงนี้แน่นอนว่าพอเราจะต้องปั้นไอดอล
ครับ ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คือหลายๆคนจะทราบข่าวเราจะต้องคัดเลือกคนยังไงเพราะเรื่องในอดีตมันอาจจะกับเราต้องมีการไปแบบศึกษาโปรไฟล์เขาลึกขนาดนั้นแค่ไหนเพราะว่าปัจจุบันคุณน้องอาจจะเห็นข่าวบางคนถูกขุดอดีตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ จริงๆไม่ต้องไม่ต้องตอนทำศิลปินไอดอลตอนนี้แล้วฮะจริงๆตั้งแต่สมัยนั้นเราวันก่อนพวกเราก็ทำสิ่งนี้อยู่แล้วครับ
คือวิธีของพี่นี่คือไปสกรีนขนาดไหนที่มันสุดๆเลยอะไรเงี้ย
อ่าจริงๆไม่ไม่เชิงอย่าเรียกว่าสกรีนเลยครับเรียกว่าจริงๆแล้วเราเราถ้าเราจะชวนน้องๆนักแสดงคนน้องๆคนไหนเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดเราหรือเข้ามาเป็นนักแสดงฝึกหัดของเราอ่ะพี่ว่าเราต้องรู้จักเขาให้ ให้มากในระดับที่เราจะรู้ได้ละกันในวันนั้นก็คืออย่างตอนฮอร์โมนเอ็กเจนอ่ะ พี่ก็ส่อง ไอ จี ไล่ไปบท ดู ไอ จี ไอ จี น้องเขาปุ๊บอ๋อมีเพื่อนคนนี้ตาม ไอ จี เพื่อนคนนั้นปุ๊บดูคือ ไม่ไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องเขาเรียกไม่ใช่เรื่องแบบ คือเราแค่อยากรู้จักน้องอ่ะก่อนที่จะตัดสินใจว่าเรา เขาเขาใช่ คนทำงานศิลปินหรือนักแสดงที่ที่ตรงกับสิ่งที่เราจะมองเห็นมันหรือเปล่าอันนี้เป็นเป็นความตั้งใจหลักๆมากกว่าครับซึ่งพอเป็นความตั้งใจหลักๆปุ๊บมันก็จะทำให้เรารู้ไปเองว่าอ๋อน้องเขามี character แบบไหนเขามีไลฟ์สไตล์ยังไงเขาไม่เด็กแบบไหนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นปิดกั้นว่าเด็กที่ดูมีความแสบซ่าแล้วเราจะไม่รับเขาไม่เกี่ยวนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องแค่ว่าเราก็จะเอาเขามาแนะนำให้ความเข้าเข้าใจในการใช้ชีวิตอยู่ใน วงการบันเทิงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เด็กที่พี่ยงคัดมานี่คือดังทุกคนเลยไหมพี่ยง
คนคนก็จะ
เป็นความสามารถของทีมงานและน้องๆด้วยตัวเขาเองด้วยครับจริงๆหลายๆคนเขาเขาก็จริงๆหลายๆคนก็อาจจะเติบเติบโตมาอาจจะเริ่มต้นจากการที่ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เพราะจริงๆช่วงเวลาวัยรุ่นมันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ค้นหาตัวเองใช่ไหมฮะเขาอาจจะมีบุคลิกที่ยังไม่ลงตัวความสามารถก็ยังไม่ไม่ไม่ใช่แต่ว่าน้องเขาอดทนในการที่จะขัดเกลาตัวเองให้เวลากับตัวเองในการพัฒนาตัวเองจริงๆจริงๆการทำงานในตรงนี้ข้างหน้าอาจจะดูสวยงามแบบแต่งตัวสวยๆแล้วหล่อไปงานแต่จริงๆเวลาฝึกฝนอ่ะมันเหนื่อยแล้วมันยากมากครับในการที่จะไปถึงจุดที่สำเร็จได้
เด็กเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่คนที่มองข้างนอกจะต้องขาวสะอาดดีอะไรเงี้ย
ครับ
เราในการปั้นอะเรามองยังไงมาตรฐานของเราอะพี่ไอดอลมันต้องเป็นยังไง
พี่ว่าจริงๆเขาน่าจะต้องเป็นคนมีทัศนคติที่ดี แต่ขาวสะอาดระดับไหนพี่ว่าตอนเราช่วงชีวิตที่เราเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องมีการลองลองแล้วผิดบ้างลองแล้วถูกบ้างแล้วเราก็จะเรียนรู้เติบโตจากประสบการณ์เก่าๆในอดีตหลายๆครั้งเราอาจจะผิดพลาดแต่จริงๆการผิดพลาดนั้นเผลอๆอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยไม่ได้มีปัญหากับการที่ ถ้าจะมีเด็กบางคนที่ในอดีตเขาอาจจะมีความผิดพลาด แต่ถ้าเกิดเราได้พูดคุยกับเขาแล้วเราเห็นทัศนคติเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาดูเป็นเด็กที่น่าจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็พัฒนาไปต่อได้เรื่องไปต่อได้เรื่องเรื่องทัศนคติ เรื่องสังคมเรื่องประเด็นต่างๆอ่ะพี่ว่าอันนี้อันนี้มากกว่าครับคือทัศนคติสำคัญมากซึ่งทัศนคติมันจะรู้จากการที่เราได้พูดคุยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขาสักระยะหนึ่งครับจริงๆตอนนาดาวอ่ะเวลาเข้ามาปุ๊บน้องๆก็จะเป็นนักแสดงกันเลยพอมาเป็นตอนที่เราทำอันนี้ปุ๊บอ่ะมันก็เลยมีช่วงเวลาที่เราจะเรียกว่าเป็นศิลปินฝึกหัดคือเรามาลองเรียนรู้กันก่อน คือจริงๆบางทีบางทีการแค่นั่งสัมภาษณ์หรือออดิชั่นปุ๊บเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นแต่พอเราได้เริ่มต้น train ด้วยการฝึกด้วยกันในช่วงเวลาปีครึ่งสองปีนี้มันคือช่วงเวลาเด็กฝึกอ่ะเราก็เราก็มาดูกันว่าจริงๆแล้วน้องก็อยากทำงานสนุกไหมกับการทำงานกับเราแล้วพี่อ่ะได้คุยเจอน้องแล้วน้องอ่ะเป็นเด็กแบบที่เราคิดว่ามองเห็นเขาในการทำงานต่อด้วยกันไหมครับ
แอบถามนิดนึงค่ะโปรแกรมฝึกเด็กฝึกของพี่ยงโหดไหมคะ
ครับ ก็ อ่าส่วนตัวพี่ว่าไม่โหดแต่ว่าเวลาเด็กๆพูดก็จะมักว่าบอกว่าโหดหรือแบบหรือเวลาคนอื่นข้างนอกบอกมาก็อาจจะว่าโหดโหดมันอาจจะเป็นเรื่องว่า ว่าไม่ไม่ใช่โหดเรื่องเราดุแต่ว่ามันเป็นโหดเรื่องว่ามันมันหนัก คืออย่างจริงเด็กๆ trainee ทั้งน้องผู้หญิงน้องผู้ชายเนี่ยจริงๆอย่างเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งอ่ะฝึกมาแล้วปีครึ่งแล้วก็การฝึกมาปีครึ่งของเขาก็คือไปเรียนหนังสือ ตอนเย็นต้องมาซ้อมทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเป็นเวลาต่อเนื่องมาเพราะว่า อ่าการร้องเพลงการเต้นมันเป็น skill หมายถึงว่าถ้าทำสม่ำเสมอ มันถึงจะเก่งขึ้นได้ครับดังนั้นดังนั้นมันข้ามไม่ได้อะ basic หมายถึงว่าเราไม่สามารถแบบว่าอยากเป็นศิลปินเต้นได้แล้วเราก็ข้าม basic มันไปได้เลยมันทำไม่ได้ดังนั้นการที่จะทำให้ basic เราแข็งแรงมันคือก็คือการให้เวลาในการฝึกซ้อมฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
โปรเจกต์จะเริ่มเมื่อไหร่คะโปรเจกต์แรกที่ได้เห็นกันสำหรับในส่วนของ
อ่าโปรเจกต์แรกที่จะที่ที่ทางทาดาจะนำเสนอก็คืออ่าศิลปินอ่าวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อชื่อว่าวงมิกฟุตซึ่งน้องๆประกอบไปด้วย member ห้าคนครับแล้วก็เราจะเดบิวต์ซิงเกิลแรกตอนเดือนมีนาคมนี้ครับ
อืมอ่ะโปรเจกต์น้องเจ็ดเจ็ดแปดเก้าพี่อ่าทำกับช่องวันเลย
ครับ เจ็ด เจ็ดไปเก้า trainee คือเป็นรายการจะเราจะทำเจ็ดไปเก้า Survival ครับแล้วก็มี trainee ยี่สิบสี่คนเข้ารายการซึ่งจะเป็นรายการ Survival ที่จะ on air ทางช่องวันครับเดี๋ยววันที่สามเนี้ยก็จะได้ไปร่วมแถลงข่าวแล้วก็พูดคุยในในในวันนั้นเหมือนกันครับก็รายการนี้จะมาประมาณกลางๆปีนี้ครับ
อืมหาเด็กมาจากไหนพี่ยงอันนี้หลายคนอยากรู้
หาได้เป็นยังไงล่ะฮะก็หลายๆหลายๆ part ก็คือน้องๆมาสมัครตอนเวลาเราประกาศนาดาว Academy หรือประกาศรับสมัครต่างๆครับแล้วก็อีกอันก็คือเรามีทีมงานคอยคอยสอดส่องเด็กๆตามโซเชียลมีเดีย จริงๆจริงๆพอเวลาพอเวลาเราสอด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 ส่องเด็กๆน้องๆก็คือจะจะมีหลายๆคนที่ได้ผ่านเข้ามาออดิชั่นแล้วน้องบางคนอยู่กับเรามาตั้งแต่สิบสอง สิบสาม แล้วก็มาอยู่ถึงปีนี้อาจจะอยู่มา สามสี่ ปีแล้วตั้งแต่สมัยยุคที่เรายังทำนาดาวกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่ะในพา
พี่ย้งย้อนไปนิดอ่ะพี่ย้งย้อน
อ่า
ครับ
ไปนิดนึงที่พี่ย้งบอกว่าอยากจะปั้นเด็กให้ go inter คือ go inter ไปแค่เกาหลีหรือว่า global แบบ ทั่วโลก
จริงอ่าพี่ไม่ได้เชิงตั้งใจคือจริงๆเราอยากทำเราอยากทำงานอ่าอยากทำศิลปิน T-Pop ให้คนไทยฟังก่อนครับ แล้วก็เมื่อคนไทยฟังแล้วอ่ะเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากเราไม่อยากจำกัดแค่ว่าพอเราทำเพลง T-Pop แล้วเราไม่ได้อยากแค่อยู่ในแค่ให้คนไทยฟังเราอยากพา T-Pop ออกไปสู่ระดับสากลด้วย ทีนี้พอไปสู่ระดับสากลสำหรับพี่ก็คือสากลก็คือไปทั้งหมดครับไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะไปแค่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งครับ
มองมองอนาอ่าข้างนอกเขามอง T-Pop ของไทยยังไงบ้างของของของพี่โอเอ
เออจริง
ได้ research บ้างไหมคะ
พอพอทำความเข้าใจมาบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าว่าคนคนต่างชาติมอง T-Pop อาจจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องว่า พี่พี่ว่ายุคนี้มันมันอาจจะไม่ใช่ยุคแบบ สวยหล่อหรือเริ่มต้นมาแล้วต้องเก่งมากๆจริงๆยุคนี้มันมันเป็นยุคของศิลปินที่เริ่มต้นจากเขามีความพยายามเขามีความตั้งใจซึ่ง อ่าภาษามันเป็นมันทุกวันนี้ศิลปินดนตรีโดยเฉพาะดนตรีด้วยนะมันเป็นเรื่องมันเกินขอบข่ายของแบบ หมายถึงว่าดนตรีมันพาให้มันมันพาให้พวกเราก้าวข้ามเรื่องภาษาไปได้แล้วอะถ้าเขา ศิลปินคนนั้นมีความตั้งใจมีความพยายามแล้วก็ทำ เพลงหรือทำงานออกมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอพี่ว่าก็มีโอกาสที่จะไปถึงกลุ่ม คนฟังหรือคนดูที่กว้างขึ้นมากๆต่อไปได้ในอนาคตหมายถึงแม้กระทั่งการไปสู่ระดับสากลครับ
มาที่พี่ปิงบ้าง
ครับ
ครับ
ค่ะในส่วนของ Production House ค่ะเราจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างค่ะหลายคนก็พอนึกถึงพี่ปิงเนาะอยากจะเห็นซีรีส์หรือภาพยนตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสไหม
ครับผม ครับ จริงๆยังยังน่าจะมีต่อเนื่องแน่นอนครับจริงๆสิ่งเดิมที่เราทำกันมาตลอดตั้งแต่สมัยทำนาดาวยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ที่ปั้นไว้อยู่ประมาณ สองสาม โปรเจกต์และและมากกว่านั้นด้วยนะครับหมายถึงว่า สองสามโปรเจกต์นี้น่าจะได้เห็นภายในเร็วๆนี้ครับก็อย่างผมคิดว่าซีรีส์เรื่องแรกที่เป็นรูปธรรมจริงๆอย่างน้อยน่าจะมาปีหน้าเลยครับเพราะว่าปกติเวลาเราทำซีรีส์เรื่องนึงเราใช้เวลานานมากเวลาในการทำ
อืม อืม
production อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นงานงานสเกลที่อ่าสเกลที่แบบสั้นๆลงมาหน่อยครับอันนี้น่าจะได้เห็นอย่างต่อเนื่องจะพยายามทำอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นที่บอกว่าเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ครับก็จะเริ่มมีงานแรกแล้วก็จะเป็นงานที่เรา collab กับแบรนด์ partner ของเราซึ่งก็คือ Nescafe ครับเดี๋ยวก็จะเป็นตัวโปรเจกต์เล็กๆเป็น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 โปรเจกต์สเกลที่แบบว่าดูดูสั้นๆเออ
ต่อไปได้ในอนาคตหมายถึงแม้กระทั่งการไปสู่ระดับสากลครับ
มาที่พี่ปิงบ้าง
ครับ
ครับ
ค่ะในส่วนของ Production House ค่ะเราจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างค่ะหลายคนก็พอนึกถึงพี่ปิงเนาะอยากจะเห็นซีรีส์หรือภาพยนตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสไหม
ครับผม ครับ จริงๆยังยังน่าจะมีต่อเนื่องแน่นอนครับจริงๆสิ่งเดิมที่เราทำกันมาตลอดตั้งแต่สมัยทำนาดาวยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ที่ปั้นไว้อยู่ประมาณ สองสาม โปรเจกต์และและมากกว่านั้นด้วยนะครับหมายถึงว่า สองสามโปรเจกต์นี้น่าจะได้เห็นภายในเร็วๆนี้ครับก็อย่างผมคิดว่าซีรีส์เรื่องแรกที่เป็นรูปธรรมจริงๆอย่างน้อยน่าจะมาปีหน้าเลยครับเพราะว่าปกติเวลาเราทำซีรีส์เรื่องนึงเราใช้เวลานานมากเวลาในการทำ
อืม อืม
production อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แต่ว่าถ้าเป็นงานงานสเกลที่อ่าสเกลที่แบบสั้นๆลงมาหน่อยครับอันนี้น่าจะได้เห็นอย่างต่อเนื่องจะพยายามทำอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นที่บอกว่าเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ครับก็จะเริ่มมีงานแรกแล้วก็จะเป็นงานที่เรา collab กับแบรนด์ partner ของเราซึ่งก็คือ Nescafe ครับเดี๋ยวก็จะเป็นตัวโปรเจกต์เล็กๆเป็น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 โปรเจกต์สเกลที่แบบว่าดูดูสั้นๆเออแล้วก็แล้วก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นเอ็ม วี
อืม
ก็
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับผม
เป็นเอ็ม วี อะไรประมาณที่ที่เค่ยทำ
เอ อไม่เยอะ
เป็น short เป็น short content ครับ
เออเป็นเป็นเป็น short content ลงมาหน่อยครับใช่ครับแล้วอาจจะอาจจะเป็นมันมันเป็นแนวทางที่เราเองก็ยังไม่เคยลองเลยครับหมายถึงว่าแนวทาง
ครับ
format หรือว่าแนวทางของวิธีการทำแนวทางช่องของนี้ยังไม่เคยทำเลยครับ
คือ
ก็ก็อยากลองครับ
คือทุกวันนี้คอนเทนต์มันหลากหลายเนอะมันมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็น
ครับ
long form แบบภาพยนตร์ที่ความยาวสองชั่วโมงหรือซีรีส์หนึ่งหนึ่งชั่วโมงคือตอนนี้ทุกคอนเทนต์มันหนึ่งนาทีสามสิบวิห้านาทีสิบนาทีมัน
อืม อืม
มันกลายเป็นคอนเทนต์ที่ไปถึงคนดูได้หมดแล้วก็พี่ปิงอ่ะสนุกกับการทำสิ่งนี้
ครับ ครับคือคือตัวผมรู้สึกว่าเออเราเราทำซีรีส์แบบที่เราคุ้นเคยมามามาหลายครั้งแล้วฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังอยากทำอันนั้นต่อแหละแต่เราอยากลองหาพื้นที่ใหม่ๆบ้างทุกวันนี้เอ่อในทางการทำคอนเทนต์นะครับมันมันเป็นอะไรก็ได้แล้วจริงๆนะฮะอย่างที่เราจะเห็นเลยว่าแบบบางทีสิ่งที่มันดังมากๆมันไม่ได้เป็น
ครับ อืม อืม
long form ซีรีส์เลยมันมาในรูปแบบอื่นๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าอยากใช้บริษัทห้าคูณหก House เนี่ยฮะพาตัวเองไปเจอกับความสนุกใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น
อืม
partner ใหม่ๆแพลตฟอร์มใหม่ๆไอเดียใหม่ๆผมคิดว่ามันไปได้หมดเลยครับก็เลยตั้งใจว่าอยากจะเนี่ยสร้างคนทำงานรุ่นใหม่ๆด้วยเพื่อที่จะมาเจอทิศทางใหม่ๆในการทำงานครับ
อืม อืม อืม
จะฉีกแนวไปจากเดิมไหมคะหรือว่าอาจจะเป็นลายเส้นที่แบบคล้ายๆเดิมเหมือน จี ที เอช
ผมว่าจริงๆพอมันผมไอไอเรื่องลายเส้นหรือรสนิยมมันมาพร้อมคนทำงานมั้งนะคืออย่างที่ผ่านมาผมเองก็ทำซีรีส์นาดาวทุกเรื่องที่ผ่านมาผมมีส่วนร่วมหมดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเขียนบทกำกับ produce อะไรเงี้ยครับแล้วมันเลยคงติดตัวไปแหละอัตโนมัติมันคงเลี่ยงไม่ได้ว่ามันคงเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยแต่ว่าพอเราจะมีคนทำงานหน้าใหม่ๆรุ่นใหม่ๆมาผสมด้วยครับผมรู้สึกว่าอันนี้มั้งที่จะทำให้เกิดเคมีใหม่ๆเราอาจจะมีผู้กำกับหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีก
อืม
อย่างที่เราเห็นว่าซีรีส์ที่ผ่านมาหลายๆเรื่องเราก็เป็นผู้กำกับหน้าใหม่ไปเลยอะไรเงี้ยฮะก็คิดว่าจะทำงานลักษณะนั้นเหมือนกันเพราะเราอยากเห็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำงานเรารู้สึกว่ามันก็จะมีรสนิยมวิธีคิดบางอย่างที่มันแตกต่างจากเราครับ
อืม
อืม
ก็คิดว่าอะไรที่ยังคุ้นเคยกันอยู่น่าจะยังได้ดูอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพยายาม
อืม
explore พื้นที่ใหม่ๆไปด้วยครับ
พี่ปิงคะใน part ของซีรีส์เรื่องของนักแสดง
ครับ
เราใช้คือการอ่านักแสดงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วหรือปั้นเด็กใหม่เลย
อ๋อจริงๆผมว่าวิธีคิดเรื่องนักแสดงอะครับมันมีบางอย่างที่เราเรียนรู้มาจากตั้งแต่ตอนสมัยทำนาดาวด้วยอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ่อตอนอย่างตอนทำนาดาวเนี่ยเรามีนักแสดงในสังกัดของเราเองอยู่เหมือนกันที่เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะพอเราคุ้นเคยพอเรารู้จักบุคลิกน้องอะไรเงี้ยฮะเราสามารถทำงานได้สะดวกในแบบหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเองเรารู้สึกว่าเราเองก็ไม่ได้อยากให้โปรเจกต์มันมีแต่น้องเราอย่างเดียวเราอยากให้มันมีนักแสดงหน้าใหม่ๆด้วยเราจะเห็นว่าอย่างสมมติตอนรักสุดใจในฉุกเฉินเราได้ทำงานกับดาวิกาอะไรเงี้ยครับหรือโปรเจกต์อื่นๆเราได้ทำงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างตอนทำเลือดข้นอะไรเงี้ยฮะเราเลยรู้สึกว่าพอเราจะทำคอนเทนต์เป็นตัวตั้งอะครับเราไม่ได้อยากยึดเลยว่าเราจะเป็นเด็กแบบเด็กมาจากไหนไม่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หรือยังไงฮะเรารู้สึกว่ามันมันเปิดกว้างในพื้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันมันเลยจะเห็นว่าอย่างที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นซีรีส์วัยรุ่นเยอะหน่อยจากนาดาวเพราะว่าเรามีนักแสดงวัยรุ่นค่อนข้างเยอะแต่คิดว่าหลังจากนี้ฮะมันอาจจะมีซีรีส์ที่หน้าตา
อืม
ต่างไปจากซีรีส์วัยรุ่นแล้วอันนี้อาจจะเป็นเคมีใหม่ที่ผมรู้สึกว่าเอออยากลองลงไปทำเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ
จริงจริงๆอีกเหตุผลหนึ่งที่ที่อ่าห้าคูณหกเขาเป็นบริษัทย่อยและแยกไปก็เป็นเรื่องว่าจริงๆ ตอนนี้เน้นกัน create production
อืม
ไม่ไม่ต้องรับผิดชอบนักแสดงเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าวันหนึ่งเรามีบริษัทดูแลนักแสดงก็บริษัทดูแลนักแสดงก็ต้องทำหน้าที่ในการพัฒนานักแสดงหรือศิลปินกลุ่มนั้นให้ให้ดีพอกับการที่บริษัท
ครับ อืมอืมอืม
production อยากชวนไปเล่นหนังเล่นละคร
อืม
ก็คือเน้นไปที่
นึกออกใช่ไหม
production เลย
ใช่พี่ปิงก็จะโฟกัสเรื่องการทำคอนเทนต์ให้ดี
ครับใช่ครับใช่ครับ ครับอืมอืม
ครับอืม
อ่ะพี่ย้งค่ะสุดท้ายจนถึงวันนี้ค่ะฟูมฟักมาแล้วทาดาเปิดความคาดหวังความ
อืมครับ
ครับ
กดดันแค่ไหนเพราะแน่นอนว่าสิ่งที่เราทำมาในอดีตมันดีไปแล้วแล้วมันปิดไปแล้วพอวันนี้มาเปิดใหม่อย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วย แล้วก็อาจจะอาจจะอยู่ช่วงปลายๆของการทำงานแล้วด้วย ก็เลยก็เลยคิดจริงๆ ตอนนี้ไม่ได้มองอะไรเป็นความกดดันเลยครับ มองทุกอย่างเป็นความสนุก เป็นความสุขหมดเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าทำอะไรเราไม่สนุกทำอะไรเราไม่มีความสุขจะจะขอเลือกไม่ทำในช่วงเวลาเหล่านี้เลยฮะแล้วก็ถ้ามีน้องๆคนไหนแบบอยากจะมาสนุกสนุกกับเรามาจอยกับเราจริงๆตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่นะฮะ หรือแม้กระทั่งฟรีแลนซ์ที่แบบอยากจะชวนมาสามารถมาร่วมแจมกับพวกเราได้
ใช่ครับขาดคนครับ
เอ อาร์ เอ อาร์ รับไหมคะ เอ อาร์
เดี๋ยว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 พี่ลงประกาศรับสมัครพนักงานเลยครับ
พร้อมเลยครับ ลงประกาศเลยครับ
<laughs> คือ
สวัสดีแล้ว
ได้ครับคือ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 อย่างที่บอกครับว่าพอ ถามว่าถามว่ากดดันไหม มันถ้าเป็นในอดีตมันคือภาวะแบบนี้ก็คงกดดันแหละครับแต่ว่าพอเราผ่านมาสักระยะเรารู้สึกว่ามันกดความกดดันมันไม่ได้ช่วยอะไรเราอ่ะมันแค่แค่ว่าเราต้องลงไปทำเต็มที่แล้วก็สนุกกับสิ่งที่เราทำเป็นหลักเราคิดว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าพอเราตั้งใจแล้วก็สนุกกับมันแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงถ้ามันยังไม่ดีเราก็แก้ไขมันทำมันให้มันดีขึ้นเรียนรู้จากมันครับ
ฝากบริษัทแล้วฝากน้องๆผลงานน้องอีกทีเลยค่ะพี่
อืม ฝากเด็กๆด้วยนะครับฝากน้องๆฝากบริษัทพี่ปิงด้วยฝากเด็กๆศิลปินทั้งมิกฟุตแล้วก็เด็กๆเจ็ดแปดเก้าเทนนีด้วยครับเพราะว่า จากที่ทำงานกับน้องๆมาเชื่อมั่นมากๆเลยว่าเด็กๆทั้งคนทำงานที่เป็นทั้งทั้งทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งตัวศิลปินน้องๆที่เป็นเด็กฝึกทุกคนตั้งใจมากๆครับกับโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ถ้ามีอะไรจริงๆตอนที่ผลงานเราถูกปล่อยไปแล้วสามารถ feedback กลับมาได้เราจะพยายามเรียนรู้แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนางานเราให้ดีขึ้นต่อไปรวมทั้งศิลปินของเราด้วยครับ ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับ ครับ
Welcome to Star Society.